ว่าจะมี World Tour ใช่ไหมครับก็มีหลายประเทศมากที่เราไม่เคยไป
อืม
แล้วก็มีหลายที่ที่แบบเราเคยไปแล้วอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกว่า
ใช่
น่าตื่นเต้นมากเพราะพวกเราชอบบินอยู่แล้วครับผม
ที่ที่เราเคยไปก็คิดถึงแล้วกัน แล้วก็ที่ใหม่ๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า ไม่คิดว่าจะมี LYKYOU อยู่ที่นั่น ทุกที่ที่เราไปก็ทำเต็มที่ก็อยากให้แฟนๆที่เขาได้ดูครั้งแรกหรือว่าแบบเพิ่งได้ดูสดๆครั้งแรกก็แบบประทับใจอะไรอย่างงี้ครับ วิจูโนสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ นี่สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ ใช่ครับก็เหงาๆนิดนึง
ใช่ครับผม
ปกติจะมี 5 คนแต่ตอนนี้เหลือ 2 แล้ว
เรียกว่าเราได้รับโอกาสครับผมได้ให้ลองไปเล่นซีรีส์กับพี่จูเนียร์พี่มาร์คแล้วก็พี่เกณนั่นเองนะครับผมชื่อเรื่องว่า
อืม
21 ลองมารักกันดูไหมนั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ พวกเราก็สนใจเหมือนกันแบบได้ลองทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น skill ที่ น่าสนใจแล้วก็น่าค้นหามากๆก็เลยแบบได้ลองไปทำ work กับตรงนั้นดูครับก็รู้สึกว่าสนุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ใช่พวกผมเป็นแก๊งเพื่อนพี่มาร์คฮะ
ใช่
ก็คือแบบว่าจะคอยเป็นรับปรึกษาพี่มาร์คตลอดเวลาเขามีปัญหาแบบกับเรื่องความรักใช่
เหมือนเราเป็นคิวปิด เราเป็นคิวปิด
ก็จะเป็นคอยแบบชงว่าแบบเออก็เอาแบบว่าเลิกเป็นเพื่อนเลยคบเป็นแฟนเลยอะไรอย่างนี้ใช่
เออ ใช่
อืม เขา
เรียกว่าเราเป็นคู่ซีคู่ซีใช่คู่ซี
ใช่เพื่อนกัน
yeah bro
<laughs>
เรียกว่าสนิทกันเหมือนในวงเลยดีกว่าฮะเพราะเราก็เป็นแก๊งเดียวกันกับพี่มาร์คด้วยแล้วเหมือนเราก็ได้เล่นดนตรีด้วยกันส่วนในชีวิตจริงแล้วก็แบบเออผมก็เป็น LYKN แล้วก็แบบได้ทำงานกับฮงอะไรอย่างงี้
ใช่เป็นคนละแบบแล้วกันเพราะว่าใน
คล้ายกัน
LYKN แบบเราเต้นร้องเนาะแต่ในซีรีส์เรื่องนี้เราจะกลายเป็นเล่นดนตรีแทนใช่
ใช่ เล่นดนตรี ผมก็เป็นมือกลองไอฮงเป็นมือเบส
ผม ถูกต้อง
moment ผีผลักเหรอฮะ
อืม
เออ
อืม
ไม่รู้อะ
ก็ต้องรอติดตามแหละผมว่า รู้ครับแต่ก็คงต้องรอติดตามกันแบบว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าพวกผมก็ได้ไปถ่าย pilot แล้วก็รู้แค่นั้นเลย
อืม
ใช่ครับคือบทอะไรยังแบบยังไม่ได้รู้อะไรมากมายครับแต่ก็รอวัน read through เนาะ
ใช่เลยครับพี่ฮง
ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ล้มเลยฮะอันนี้สะดุดบ่อยซะด้วย
ผมชอบลื่นด้วยครับนี่
ใช่ก็เลยแบบถ้าผีผลักก็สะดุดเลย ครับผม อืม ใช่ จริงๆนี่ก็เป็นแบบซีรีส์ ที่แบบไม่ใช่ ThamePo หรือว่าไม่ใช่เล่นกับ LYKN เรื่องแรกของผมเหมือนกันก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม ใช่เพราะเป็นเรื่องที่สองของคุณเองนี่เพราะว่าคุณเล่นเรื่องแรกก็เป็น
ใช่
ThamePo
ใช่แต่ปก
แต่ผมเคยแบบเคยเล่นกับพี่จิมมี่แล้วอะไรอย่างงี้เรียกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามแล้ว
เฮ้ยเจียนแล้ววะ
ไม่เจนหรอก
เจนเจนโทษเจนเจียนอะไร
เจนนั่นแหละ ยังไม่เจนยังไม่เจนเรียกว่าต้องสะสมประสบการณ์อีกเยอะใช่
อ่า ก็มีบ้างครับเรียกว่าก็เป็นศาสตร์ที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วกัน
มีนะครับ ใช่
ใช่รู้สึกว่าพี่ๆใน GMMTV ที่เขาแสดงมาก่อนก็แบบว่าอาจจะ แบบว่าปรึกษาได้บ้างว่าแบบว่าเออเรา พัฒนาตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังใหม่มากๆอะไรจริง
แล้วถ้าแฟนๆอยากเห็น moment เราในซีรีส์ไงจะมีไหม ที่เขาอยากเห็น
อืม
คนนี้เลย
ๆ
เอาคนนี้เหรอฮะ
บางทีแฟนๆว่าเคมีมันได้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ
ไหนื
ม
พี่อยากเห็นแบบไหนนะ
moment ฟินฟินหวาน
มาเป็นฟินๆหวานๆเหรอก็
อืม
ต้องรอติดตามครับผมก็อาจจะต้องถามคุณผู้กำกับว่า
ใช
จะเขียนบทของพวกเรามาเป็นในแบบไหนนั่นเอง
่ ใช่ แต่ว่าในซีรีส์เหมือนเขาไม่ชอบหน้าผมอยู่ระดับหนึ่งเพราะผมเป็นคนดีใครๆก็รักผม
ใช่ คือในซีรีส์ character ผมจะแบบปากหมานิดนึงเขาบอกมา
ใช่
เรียกว่าปากร้าย
ส่วนผมเป็นคนดีแล้วใครๆก็รักผมเขาก็เลยแบบเขาเลยไม่ชอบทำไมแบบทุกคนมารักผมอะไรเงี้ย
ปากร้ายเหมือนเดิม ใช่อิจฉา ขี้อิจฉาขี้อิจฉา
อืม
ไม่แล้วพอในวงแบบเวลาออกงานตามวงตามอีเวนต์อย่างเงี้ยแบบมันมีแฟนๆแบบ เชียร์คู่เราไหม
ก็เรียกว่าแบบว่าหมายถึงเวลาไปกับวงก็เจอกับแฟนๆ
อืม
LYKN ส่วนใหญ่ก็แบบว่าก็ เรียกว่าเขาก็
ก็มีบ้างเนาะแบบปะปายแบบ
ใช่
ใช่เขาก็แบบ ด้วยความที่ผมว่าเราหน้าเหมือนกันเหรอหมายถึงว่าแบบเหมือน character คล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบดูแบบ
อืม
อาจจะดูแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็เลยแบบเอ้ย
อืม
จิ้นจิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
เป็นเรื่องของอนาคตให้แฟนๆรอ
ใช่ครับผม
เรียกว่าเป็น เป็นจินตนาการของทุกคนแล้วกันครับพวกผม ก็เป็นโอกาสที่ดีแหละครับแบบว่าเป็นมาแสดงก็เรียกว่าพอพี่เอ็กซ์เขาทักมาก็เลยคว้าไว้เรียกว่า
อืมใช่
ก็น่าจะสนใจน่าลองดูครับผม
โอ้ยพี่เอกนี่พุ่งกับมือหนึ่ง
ครับผมตอนแรกก็ได้คุยกับพี่ปอนบ้างเพราะตอนนั้นไปถ่ายงานกับพี่ปอนแล้วพี่ปอนก็ใครเอ้ยใครถ่ายเรื่องนี้ก็บอกพี่เอ็กซ์แล้วก็แบบเออไม่ต้องห่วงเลยพี่เอ็กซ์แบบใจดีแบบว่าสบายสบายไม่ต้องเครียดเลย
นี่ครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันครับที่ทำงานกับพี่เอกก็ตื่นเต้นมากเหมือนกัน ต้องรอติดตามเลย ใช่
ครับผม
แต่นอกจากซีรีส์แล้วเนี่ย คอนเสิร์ตก็จัดเต็มนะ
ครับผม
แน่นอนครับผม
เรียกว่าเราไปหลายที่มาก
ประเทศอ่ะ
โอ้โห
มีใน
ไม่ต้องเหยียบประเทศไทยเลยทีเดียว
โลกนี้มีเป็นร้อยมีร้อยกว่า
ใช่
<laughs> ใช
LYKN เพิ่งประกาศไปนะว่าจะมี
่
World Tour ใช่ไหมครับก็มีหลายประเทศมากที่เราไม่เคยไปแล้วก็
อืม
มีหลายที่ที่แบบเราเคยไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่า
ใช่
น่าตื่นเต้นมากเพราะพวกเราชอบบินอยู่แล้วครับผม
เรียกว่าที่ที่เราเคยไปก็คิดถึงแล้วกันแล้วก็ที่ใหม่ๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า ไม่คิดว่าจะมี LYKN อยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอาที่ที่ผมจำได้แล้วกันไม่ว่าจะเป็นแบบลอนดอนปารีสหรือว่า
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่คิดว่าจะมี LYKN อยู่ที่นั่นเลยเพราะว่าแบบไกลมากอะไรอย่างนี้แล้วปีที่แล้วก็ประกาศอเมริกาไว้ด้วยแล้วก็มาแบบว่ามาอยู่ในปีนี้ด้วยก็ตื่นเต้นมากๆครับเรียกว่าบินกัน
บินกันเรียกว่าเท้าไม่ติดพื้นเลย
ถูกต้อง
ก็ต้องผมว่าต้องเตรียมแล้วแหละ เพราะว่าเราก็แบบต้องบินเยอะแล้วก็แบบ
ใช่
perform เยอะอะไรอย่างงี้ก็ต้องใช้ร่างกายประมาณหนึ่งครับผม
อืม ใช่เสร็จแล้วกลับมาก็กลับมาเป็นคอนเสิร์ต3ที่ไทยอีก ก็ต้องเรียกว่าต้องฟิตมากๆสุดยอดเลย
สุดยอด แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วว่าแบบเราจะได้ทำอะไรเยอะแยะไปหมด
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกพี่
ขอบคุณครับ <laughs> ก็เรียกว่าทำเต็มที่
ครับผม
ในทุกงานที่ไปใช่ ครับผมทุกที่ที่เราไปก็ทำเต็มที่ก็อยากให้แฟนๆที่
ใช่
เขาได้ดูครั้งแรกหรือว่าแบบเพิ่งได้ดูสดๆครั้งแรกก็แบบประทับใจอะไรอย่างนี้ครับ ครับผม
อ่าใช่ เห็นเขาประกาศ line up ไปแบบเหมือนมีรายการใหม่ Project Alpha New Clan นั่นเองก็
ใช่ ใช่
พวกเรารู้สึกแก่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าอยู่ๆแล้วก็แบบเอ้ย จะมีน้อง อัลฟาเหมือนกันโผล่มาอีกแล้วก็รู้สึกอยากดูเหมือนกันว่าแบบจะเป็นยังไงเราอาจจะได้ไปเป็น
อ่า
committee ในนั้นหรือเปล่านั่นเอง
เรียกว่า เรียกว่าโหดเลยบอกเลยเราโหดแน่นอน เรากอดอก แอคตึงใส่น้องๆเลย
นี่จะโหดคนนี้ดุแน่นอนผมบอกเลย
ใช่เดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้น้องร้องไห้
เหมือนที่เราเคยร้องไห้ในรายการอะไรประมาณ
ใช่เพราะว่าอาจจะเก็บกดมาจากพี่ๆ
ใช่
<laughs> กับคณะกรรมการ แต่ไม่หรอกครับพวกเราก็อยากไปดูเหมือนกัน
แต่พวกเราใจดีครับจริงๆแล้ว
พวกเราก็อยากไปดูเหมือนกันว่าเด็กๆแบบว่าเป็นยังไงบ้างก็จะแบบว่าเผื่อช่วยอะไรได้เพราะว่าพวกเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ โอเคครับผมก็ฝากถึง Like You นะครับผมที่ติดตามอยู่ในช่องวันนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ LYKN แล้วก็ผลงานของพวกเราสองคนนะครับผมก็พวกเราตั้งใจทำผลงานทุกผลงานนะครับที่ได้รับโอกาสมาก็อยากให้ติดตามพวกเรา ต่อไปนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับทุกผลงานเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ